พระคัมภีร์เป็นหนังสือที่บันทึกพระประสงค์ของพระเจ้าผ่านมือผู้เผยพระวจนะ ข้อเท็จจริงมากมายที่พิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ได้มีบันทึกในพระคัมภีร์ไว้แล้วเมื่อหลายพันปีก่อน ฝ่ายแผ่นดินนั้นมีอาหารออกมา แต่ภายใต้ก็สับสนอย่างถูกไฟไหม้ หนังสือโยบถูกเขียนขึ้นเมื่อราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ในสมัยนั้นไม่มีผู้ใดเข้าใจได้ว่าข้อความนี้หมายถึงอะไร หากมีไฟอยู่ใต้แผ่นดินที่ซึ่งอาหารออกมา พื้นดินก็จะต้องร้อน แต่กลับไม่ใช่ นี่เป็นเรื่องที่ผู้คนในสมัยนั้นไม่สามารถเข้าใจได้เลย อย่างไรก็ตาม ศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อโครงสร้างภายในของโลกถูกค้นพบ สิ่งที่เขียนในหนังสือโยบก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เนื้อโลกถูกค้นพบผ่านคลื่นไหวสะเทือน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ แกนโลกชั้นนอกถูกค้นพบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก แกนโลกชั้นในถูกค้นพบ นี่เป็นความรู้พื้นฐานที่เราเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน แต่ทว่ามนุษย์ค้นพบความจริงนี้ได้เพียง หนึ่งร้อย ปีเท่านั้น พระองค์ทรงดึงหยดน้ำขึ้นไป ซึ่งกลั่นเป็นฝนจากเมฆของพระองค์ ซึ่งฟ้าก็เทลงมา และหยดลงที่มนุษย์อย่างอุดม เราสามารถเข้าใจได้ง่ายว่านี่คือวัฏจักรของน้ำ ซึ่งมีกระบวนการระเหย การควบแน่น และหยาดน้ำฟ้า วัฏจักรของน้ำถูกค้นพบโดยนักอุทกวิทยานามว่าแปโลและมาริออตในศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ผ่านแม่น้ำแซน พวกเขาค้นพบว่าน้ำที่ตกลงสู่พื้นโลกเป็นฝนหรือหิมะนั้น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของน้ำจะระเหยกลับขึ้นสู่บรรยากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหลลงสู่แม่น้ำ และ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึมกลายเป็นน้ำบาดาล และไหลลงสู่ทะเล อย่างไรก็ดี เรื่องนี้ได้มีบันทึกในพระคัมภีร์ไว้แล้ว ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล วัฏจักรของน้ำก็เป็นความรู้พื้นฐานที่เราเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน แต่ผู้คนในสมัยนั้นไม่สามารถเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เลย มนุษยชาติต้องใช้เวลายาวนานและวิธีทางวิทยาศาสตร์เพื่อค้นพบข้อเท็จจริงนี้ แต่พระคัมภีร์ได้บันทึกความจริงนี้ไว้แล้วตั้งแต่หลายพันปีก่อน แล้วเหตุใดผู้คนจึงไม่รู้ว่าพระคัมภีร์ไบเบิลเป็นความจริง นั่นเป็นเพราะว่าพระคัมภีร์นั้นล้ำหน้าไปกว่ายุคสมัยมาก เพราะสิ่งที่เขียนในพระคัมภีร์จะบังเกิดขึ้นในอีกหลายพันปีต่อมา จึงเป็นเรื่องยากที่คนในยุคนั้นจะเข้าใจ โลกที่เราอาศัยอยู่นี้กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและน่าประหลาดใจ คุณจินตนาการถึงโลกในอีก หนึ่งพัน หรือ สามพัน ปีข้างหน้าได้หรือไม่ เนื่องจากพระคัมภีร์ได้บันทึกเกี่ยวกับอนาคต ถ้อยคำในพระคัมภีร์จึงเป็นคำพยากรณ์สำหรับผู้คนในสมัยนั้น คำพยากรณ์เหล่านั้นได้เกิดขึ้นจริง และกลายเป็นประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ อีกทั้งวิทยาศาสตร์ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริง เพราะฉะนั้น พระคัมภีร์จึงเป็นหนังสือคำพยากรณ์ หนังสือประวัติศาสตร์ และเป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ นั่นก็เพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ได้ถูกเขียนขึ้นตามความมุ่งหมายของมนุษย์ มนุษย์ที่ไม่รู้แม้แต่หนึ่งนาทีข้างหน้าอย่างเรา จะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอีกพันปีข้างหน้า พระคัมภีร์เป็นหนังสือที่บันทึกพระประสงค์ของพระเจ้าผ่านมือผู้เผยพระวจนะ และยังมีคำพยากรณ์หนึ่งที่ยังไม่สำเร็จ ในคำพยากรณ์นี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอนาคตของคุณโดยตรง คำพยากรณ์สุดท้ายที่จะสำเร็จลงนี้คืออะไร โปรดจงศึกษาเกี่ยวกับคำพยากรณ์นี้